ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วเฮเจมสำหรับวันนี้นะครับมาอยู่ของทางด้านเกลือจากทางบ้านนะ ตอนแรกผมว่าจะลงวันพรุ่งนี้ แต่คิดว่ามันน่าจะทับกับอีเวนต์ใหม่ก็คือเป็นวันอังคารใช่ไหมครับ ผมก็เลยมาลงวันจันทร์ที่ ยี่สิบ แทน วันนี้นะครับก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของผมอีกแล้วนะครับ คือจริงๆ ไอ ดี หลักของผมอะก็ทำคลิปมาเหมือนกัน แต่ผมเปิดอะเพื่อนๆเชื่อป่ะผมเติมไปแพ็คหกเก้าน่ะประมาณแพ็คสองแพ็คแล้วผมเปิดไม่ได้ตัวอักษรเลยก็คือแบบได้แหละครับแต่ได้ซ้ำไม่ได้แบบที่มันแลกอะไรได้จริงๆ ถ้ามันได้การ์ดอ่ะมันจะได้คอนเทนต์แล้วผมจะได้อัพคลิปลง แต่คือมันไม่ได้อะไรเลย ผมทำประมาณห้าทีอ่ะก็แบบรู้สึก เออมันไม่มีอะไร ผมไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยมันจะมีอะไรแบบให้เปิดหรือเปล่านะดวงผมมันจะแย่เหมือน ไอ ดี หลักหรือเปล่านะครับ ก็น้องโอมเนี่ยได้ซื้อไว้ประมาณกี่แพ็คเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆอ่ะก็มันเป็นแพ็คนี้นะครับเพื่อนๆหกเก้านะ ผมก็ลองซื้อแล้วเพื่อนๆ อันเนี้ยราคาถามว่ามันแพงไหมสำหรับผมอะสิบอันหกเก้าเนี่ยมองว่าถ้าเราได้การ์ดหรือได้เพชรประมาณพันหนึ่งขึ้นไปเนี่ยไม่แพงนะครับ แต่ผมอะซื้อแพ็คสองแพ็คแล้วมันไม่ได้อะครับเพื่อนๆเออมันไม่ได้เลย ก็เลยยากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู rate อัตราการสุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวอักษรในอีเวนต์นะครับ W E R E A R I C H S นะครับ ก็แปลว่า We are rich นะครับอ่า W เนี่ยมีโอกาสออกนะครับอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ E นะครับ สิบสอง A ยี่สิบหก นะครับ R เจ็ด I ห้า นะครับ แล้วก็ C สิบห้า นะครับ H เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ S นี่คือ ยี่สิบห้า เลยครับเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้นะครับผมเนี่ยอ่าอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือว่านั่นเท่าไหร่เพราะว่าพายุมันมาด้วยผมก็เลยเลือกเวลาทำคลิปเวลาไลฟ์เนี่ยจะเหมือน <laughs> รู้สึกว่าตามใจหนึ่งเพราะว่ามันติดงานด้วยครับเพื่อนๆแล้วก็ช่วงเนี้ยมันมีเกมต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับผมก็เลยเคลียร์เกมแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วผมอะอยากจะทำลงนะครับอีกช่องหนึ่งคือมาซอด้วยเนาะก็สำหรับทางช่องนี้ก็ยังทำลงอยู่นะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดกันดีกว่านะครับแล้วผมจะพาไปดูว่าเราเนี่ยจะได้ของรางวัลอะไรกันบ้างนะครับขอให้เปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ยออกมาแล้วกันนะครับแล้วผมจะมาสรุปตอนหลังด้วยว่าในราคาที่เราเติมตอนนี้คือมันหกร้อยเก้าสิบบาทเราจะได้อะไรตอบแทนไปบ้างนะครับก็ขอให้มันได้แพ็กการ์ดเยอะๆแล้วกันเนาะแล้วก็จะเป็นเพชรนะครับจำนวนของที่ได้เพชรอะสรุปได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับเพื่อนก็อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเปิดกันนะครับแล้วมาครับเพื่อนๆก็อันนี้เป็นใบแรกนะครับ We are rich นะครับพวกเรารวยนะมาถึงเป็น S นะครับอ่า S เนี่ยใช่ S ป่ะไม่ใช่ S ดิ A นะครับเป็น A โอเคอันที่สองก็คือ A อีกแล้วครับเพื่อนเอาละลางเริ่มไม่ดีละอันที่สามล่ะฮะ A เดี๋ยวอันที่สี่เป็น S นะครับโอเค อันที่ห้าครับ เป็น R ครับ R อันที่หกครับ เป็น R นะครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรออกยากนะ ลืมไปแล้ว อันที่เจ็ดครับ เป็น C นะครับ อ่ะ รู้สึกว่าเหมือนจะได้ list เกือบครบแล้ว อ่ะ เป็น R นะครับ ขาด I นะ I นี่น่าจะออกยากปะ เป็น C ครับ โห เราจะเกลือไหมเนี่ย เป็น E ครับ อ่า E ก็มา เป็น C อีกแล้ว โอ้โห C ออกเยอะมากครับ เป็น W นะครับ อ่า V น่าจะได้ครบแล้ว เป็น A อีกแล้วนะครับ เป็น R อันนี้คือเยอะมากนะครับเพื่อน เป็น E นะครับ โอเค E แล้วก็ขาดนะครับ E เราใช้สองเลยนะ เป็น A ครับ เฮ้ย เพื่อนๆ R I มันหายไปไหนวะ เออ A นะครับ ได้ S ได้ A บ่อยมาก I นี่คือไม่ออกเลยอะเฮ้ย I มาแล้วว่ะ โอเค I มาแล้วหนึ่งครับ I มาสักสองได้ไหม ผมไม่รู้ ผมไม่รู้มันใช้เท่าไหร่บ้างนะ I อะเฮ้ย H มา เออ H H ก็ไม่ออกเลย C ครับ เป็น S นะครับ S น่าจะออกง่ายสุดปะ ไม่มั่นใจครับ เป็น I ครับ โอเค H ได้ไหม H W นะครับ โอเค W ก็ไม่แย่ W ก็ไม่ค่อยออก อ่ะ เป็น S นะครับ เป็น A นะครับ เพื่อนๆ ก็ลองไปลุ้นดูได้นะ ลองสักหกสิบเก้าบาทเหมือนกับ ไอ ดี ผมก่อนก็ได้ครับ ซื้อไว้สักสองแพ็คอ่ะ หกสิบเก้าบาทสองอันก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ถ้าเราได้ อ่า แพ็คการ์ด S บวกก็ถือว่าคุ้มละ ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะเนาะ ถ้าได้เพชรพันหนึ่งด้วยก็ยิ่งคุ้มนะ อ่ะ H นะครับ โอเค A ครับ I เริ่มเยอะนะ E นะครับ อ่ะ A นะครับ ผมไม่รู้เปิดมาเท่าไหร่นะ ใบที่เท่าไหร่ละ เป็น S นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ I เดี๋ยวเปิดอีกสักห้าแพ็คเราไปดูกันนะ S นะครับ อ่ะ S อีกแล้ว S โอ้โห A นะครับ H ได้ไหม โอ้โห S อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับเพื่อนๆ โอเค S นะครับ เราได้ทั้งหมดตอนนี้คือเขียนละ เราได้แพ็คการ์ดเนี่ยสองอันนะครับ ได้เพชรจำนวนหนึ่ง สามพันเนี่ย คือ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ได้ ได้เพชรสามพัน ผมว่าเราเอาเพชรก่อนดีไหม เออ เราได้เพชรสามพันสองอันละ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดต่อกันนะเพื่อนๆ ยังไม่หมดนะครับ อ่ะ เปิดต่อกันครับ อ่ะ ลุย ได้ C นะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยากได้ H นะครับ H นี่ออกยากนะ C อีกแล้วครับ ขอ H อีกสักประมาณห้าอันได้ไหม เออ ขออีกห้าอันเลยนะครับ H อ่ะ คือแบบ ผมต้องชั่งน้ำหนักแล้วผมจะเลือกอะไรนะเพื่อน ถ้ามันได้ H ไม่เยอะอะนะครับ น่าจะเหลือเยอะอยู่นะ โอเค H นะครับ แล้วก็เปิดไป โอเค H มาอีกหนึ่งครับ เป้าหมายเราคือการตามหา H นะครับ กับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่มันใช้เยอะอะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดอีกสักสิบแพ็คเราไปดูกันนะ อ่ะยี่สิบแล้วกัน อันนี้หนึ่งครับ สอง โอเค H มาอีกฮะ สวยสวย ถ้าได้ครบนี่ดีมาก สาม หกร้อยเก้าสิบบาทได้ครบ คุ้มนะ คุ้มมากเลย สี่ ห้านะ เพราะว่ามันจะได้เพชรหมื่นสามนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกัน หกนะครับ อ่ะ R ครับ เจ็ด R ป่ะออกยาก แปดนะครับ R กับ H ได้ไหม เยอะๆนะครับ เก้า สิบนะครับ สิบเอ็ด R กับ H หน่อยได้ไหม โอ้โห สิบสองนะเพื่อน สิบสามครับ I เริ่มเยอะแล้ว สิบสี่ครับ สิบห้าครับ สิบหก อ่ะ W เหมือนกัน W ด้วย สิบเจ็ดนะครับ สิบแปด สิบเก้าครับ ยี่สิบ โอเค เราไปดูกันเพื่อนๆ ก็สิ่งที่ออกยากครับ ก็คือจะเป็น อ่ะ ตอนนี้เพชรเราได้ครบแล้วนะครับ เพื่อนๆ สามพัน นะ ได้ เก้าพัน ใช่ไหม อันนี้ครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยนับแล้วกัน ที่ออกยากคือ W ครับเพื่อน เราขอ W กับ H อีกสัก อย่างละกี่อันดี W กับ H นะครับ อย่างละ W เนี่ย อีกสักประมาณ สี่ อัน H อีกสัก สักประมาณ ห้า อัน อ่ะ สัก สี่ อันนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเลื่อนไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไกลนะ และมาครับเพื่อนๆ ไป ขอ W อีกสัก สี่ อัน จะได้หรือเปล่านะ S นะครับ W โอเค ไม่ได้ W กับ H เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ที่เราจะลุ้นนะฮะ เพราะอย่างอื่นเราได้ครบ ครบละ R นะครับ W โอ้โห ไม่เอา W สิ โอเค W โอ้โห โอ้ ไม่เอา ขอ W ได้ไหม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับ ลงวัน อ่า วันจันทร์นะครับ ก่อนรีอีเวนต์นั่นเองนะครับ เพื่อนๆ ก็จะเป็นวันอังคารใช่ไหมที่รีอีเวนต์ เดี๋ยวขอดูซิ อ่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็คือวันอังคารเนาะ พรุ่งนี้ครับ E นี่ผมว่าก็เยอะนะ W W เท่านั้น โอ้โห W กับ H นะครับ เพื่อนๆที่เราขาดนะ จะไม่มาหน่อยเหรอ เฮ้ย ใกล้ โอ้โห จะหมดแล้วเพื่อน ผมว่าเราได้ไม่ครบว่ะ สวยละ หกร้อยเก้าสิบบาทเราได้ไม่ครบปะเนี่ย ชิบหายแล้วทำไงดี โอ้โห H นะครับ โอเค H มา W ได้ไหม W C ครับ ขาดอีกกี่ใบน่ะเหลือกี่ใบวะ W ได้ไหมอีก W อีกสักตัวหนึ่งอ่ะ จะอุ่นใจครับเพื่อน เออโอเค W แล้วก็ W สักหน่อยได้ไหม W กับ H อ่ะ อย่างละตัว โอเค W มา H นะ โอ้โห W มารัวๆ H โอเค ก็สรุปทั้งหมดเพชรที่เราได้ครับ ห้าร้อยคูณสามเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม อันนี้ครับ หนึ่งพันคูณสาม เป็น สามพัน สามพันคูณสาม เป็น เก้าพัน เราจะได้เพชรทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็แพ็กการ์ดของทางด้านตัวละครตำนานเนี่ยสามใบ ผมต้องมาชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ ว่าผมเนี่ยจะแลกอะไรบ้างครับ ที่สำคัญเนี่ย ผมคิดว่าวัตถุดิบน่าจะไม่พอนะ ผมขออนุญาตแลกเพชรมาก่อนละกัน เพราะว่ามันสำคัญที่สุดเนาะ น้องโอมบอกว่ารับเพชรเข้า Android ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมรับไปเลยนะ นี่นะฮะ ก็อ่ะรับเข้าไปเลยครับ อ่า ตรงนี้คือ เก้าพัน แล้วเพื่อน โอเค ตรงนี้ถือว่าเราปลอดภัยแล้วครับ เราได้มา เก้าพัน นะ อ่า อันนี้เหรอ อันนี้ E เราดูก่อน โอเค เรารับเพชรตรงนี้มาก่อนครับ เป็น หมื่นสองพัน แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะเลือกแพ็กการ์ดแล้วกันนะครับ น้องบอกว่าอยากได้เจวอนราชทายาทนะครับเพื่อน ก็คือจะเป็นของทางด้านอันนี้เพื่อนๆ อ่า ตำนานนะ ไอดีนี้ไม่มี Black Winter ไม่มีโทปาสไม่มีซัมเมอร์นะครับ ก็ถ้าได้ตัวไม่ซ้ำก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าเซอร์ไพรส์หน่อยๆเนี่ยก็ตัวละครบนสามตัวบนนะครับเพื่อน เป็นแบมบิน่า เดสโคนะ หรือว่าผีเสื้อก็ดีเหมือนกัน ผมจะเก็บเพชรห้าร้อยไว้ก่อนนะครับ ผมจะไปแลกแพ็กการ์ด ผมขาด H ตัวหนึ่งอ่ะเพื่อน เออ มันได้วัตถุดิบไม่ครบอะขาด H ตัวหนึ่ง เสียดาย H ไม่ครบอะครับเพื่อนๆ แต่ W เนี่ยได้มาเกินล้นเลยฮะ เราสามารถแลกได้เลยครับตรงเนี้ย เป็นแลกเอา E แลกกันเลยอะ ผมแลกมาก่อนแล้วกันนะครับ พอไหมอ่ะ พอนะครับ ขาด H ตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เราต้องเติมแบบเรียกไหมเนี่ย โอเค และนี่คือแพ็คตำนานครับ แพ็คตำนานขอตัวที่น้องโอมอยากได้คือราชทายาทเจวอน วิคิมูลเหรอ โอ้โห ตัวสุดท้ายเลย โคตรกาก เหลือใบหนึ่งอะ ขอละ พนมมือ มาเถอะ อย่าเกลือเลยนะครับ เพราะว่ามันได้แพ็กการ์ดไม่ครบอะ ขาดเฮดตัวหนึ่ง และนี่คือราชทายาทเจวอน หรือว่าของทางด้านโทปาซัมเมอร์ หรือว่าจะเป็นของทางด้านไก่ทอง ไป โอ้ เหมือนเห็นภาพซ้ำแม่งเกม โอเคครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณ อ่า <laughs> เกลือมากๆนะครับ ที่มาสุ่มให้ดูนะ ที่แบบให้ผมเนี่ยได้โอกาสมาสุ่มให้เพื่อนดู คือแบบโอ้ยผมผิดหวังกับการ์ดมากเลย นึกว่าจะได้ไอเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่วะ ขออนุญาตดูก่อนไปดิ แม่ง คือได้แต่ขี้มูลอะ ไหนดูดิ เออมันอยู่ไหนวะ อ๋อยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรอ ราชทายาทกี่เปอร์เซ็นต์อะโหสามเปอร์เซ็นต์ก็เอ้ยก็ไม่เยอะ ก็ไม่เยอะนะ เอ้ยก็แบบไม่ไม่น้อยมากนะสามเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่ามีโอกาสได้อยู่เว้ย เฮ้ยแต่ผมไม่ได้เลยอะเออผมได้แต่ขี้มูลสองอันอะเหลืออันสุดท้ายนะครับ ก็น้องโอมต้องตัดสินใจแล้วล่ะ อันนี้นะฮะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาก่อนเจอใหม่นะครับ ไปละ บ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละ น่าจะไม่มีแพ็คเหลือปะนะครับ